ขายด่วนที่นา มี สอง แปลงติดกัน แปลงที่ หนึ่ง เนื้อที่ สิบ ไร่ 63 ตารางวา แปลงที่ สอง เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สาม งาน สี่สิบเก้า ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดอยู่ในเขตตำบลนางลือ อำเภอเมืองชัยนาท ลักษณะที่ดินแปลงที่ หนึ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แปลงที่ สอง ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ดินดำน้ำชุ่ม ทำนาได้ตลอดทั้งปี อยู่ในเขตแหล่งพันธุ์ข้าวปลูกใหญ่ที่สุดในเขตจังหวัดชัยนาท ห่างจากถนนสายหลักของหมู่บ้านประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากวัดทรงเสวยประมาณ สาม กิโลเมตร ห่างจากสามแยกหัวนาประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ซึ่งตรงนี้จะมีตลาดนัดของกินของใช้ทุกวัน ร้านสะดวกซื้อมีทั้งเซเว่น Eleven และ ซี เจ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ห่างจากตัวจังหวัดชัยนาทประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ไฟฟ้าเข้าถึง ขายไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ